เราปฏิบัติตัวเราด้วยศีลธรรม ปฏิบัติเพื่อช่วยตัวเอง อันดับแรกต้องช่วยตัวเอง อันดับต่อไปก็ช่วยโลกช่วยสงสารหมู่เพื่อนเป็นลำดับลำดาตามกำลังความสามารถของเรา ทีนี้เวลาเราปฏิบัติ เพื่อพยุงจิตใจ ให้เป็นที่แน่ใจ ให้มีความเข้มแข็ง ให้มีความแน่ใจ อย่างเต็มที่แล้ว เราก็ไม่หวังพึ่งอะไรทั้งนั้น เพราะพึ่งตัวเองได้แล้วนั่นหลักใหญ่ของการปฏิบัติธรรม ถ้าเมื่อเรา ยังไม่สามารถพึ่งตัวเองได้เราก็พึ่งครูพึ่งอาจารย์ให้ท่านในอุบายแนะนำสั่งสอน ตลอดทั้งวิธีการต่างๆที่เราจะต้องบำเพ็ญ โดยลำดับลำดาตามขั้นตามภูมิ ต้องได้รับคำ แนะนำตักเตือนสั่งสอนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงที่สุดจุดหมายปลายทาง ไม่มีทางไปอีกแล้ว อันว่าสิ้นสงสัย นั่นเรียกว่า ไม่หวังพึ่งอะไรทั้งสิ้นนะ คือพึ่งตัวเองได้แล้ว ประจักษ์กับใจทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรบกพร่องภายในจิตใจ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ตายที่ไหนก็ตายได้ ไม่มีอะไรเป็นปัญหามันเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความห่วงความใย ในธาตุในขันธ์ในคนนั้นคนนี้ เพราะความเป็นอยู่ภายในจิตใจของเราเอง ที่จะเป็นอย่างนั้น มันเต็มที่ แล้วมันก็ปล่อยได้หมด การตายจึงตายง่ายๆดังที่ได้พิจารณามาแล้วพิจารณามาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ในสิ่งที่จะเป็นไปตามความเข้าใจนั้นแล้วจะไปยากอะไรไม่มีอะไรยาก ความแก่ก็ทราบว่าแก่ไปทุกขณะขณะ การพิจารณาก็ กลางตาข่ายคือญาณความรู้ปัญญา ความเข้าอกเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างครอบไว้หมดความเจ็บความทุกข์ความลำบาก ซึ่งมีอยู่ในธาตุในขันธ์ไม่มีอยู่ในที่ใดแหละเป็นสำคัญมีอยู่ที่เราเราเรียนเรื่องเหล่านี้รู้ ตามความจริงของมันทุกแง่ทุกมุมแล้วเราก็ปล่อยแน่ จนกระทั่งรู้เต็มภูมิของจิตแล้ว ก็เรียกว่า กางตาข่ายไว้หมด เอาแก่ไปไหนก็แก่ไปถูกตาข่ายที่ทราบไว้แล้วรู้ไว้แล้วเจ็บ ทุกข์ทรมานในร่างกายส่วนต่างๆก็ทราบแล้วด้วยปัญญาเนี่ย ตายก็ทราบแล้วด้วยปัญญา ก็เมื่อทราบด้วยปัญญาอันเป็นของแน่นอนแล้ว เราจะไปโอนเอ็นไปที่ไหนอีก ไม่เช่นนั้นธรรมพระพุทธเจ้าก็โลกก็ไว้ใจไม่ได้ ถ้าผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมรู้ตามหลักธรรมแล้วยังจะโอนจะเอ็น เอียงหน้าเอียงหลัง ล้มซ้ายล้มขวาอยู่แล้วธรรมก็เป็นเครื่อง ยึดของโลกไม่ได้ ถ้าที่จิตใจของเรามันเชื่อตัวเองไม่ได้ ก็คือมันยังไม่เข้าถึงธรรมในขั้นที่เชื่อตัวเองได้นั่นเอง ดังนั้นการปฏิบัติจิตใจของเราเพื่อให้เข้าสนิทสนมกับธรรมเป็นขั้นไปเพื่อความเชื่อตัวเองได้ตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้นั้นจึงเป็นกิจที่ควรอย่างยิ่งสำหรับเราทุกคน เราเกิดมาทุกคนไม่มีใครต้องการความทุกข์ความลำบากไม่ว่าทาง ร่างกายและจิตใจ ต้องการความสุขความสบายทั้งร่างกายและจิตใจความ สมหวัง ทุกสิ่ง สิ่งใดที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราให้เป็นสิ่งที่พึงปรารถนาด้วยกันทั้งนั้นแต่ทำไมมันจึงไม่เป็นไปตามใจหวัง ก็เพราะจิตใจของเรามันยังไม่เป็นไปตามใจหวังเรานั่นเอง ไม่ใช่สิ่งนั้นไม่เป็นตามใจหวัง คือจิตใจไม่ได้เป็นไปตามหวัง มีความบกพร่องในตัวเองจึงต้องการสิ่งนั้นจึงต้องการสิ่งนี้ เมื่อต้องการไม่ได้ด้วยความหิวประเภทหนึ่งแล้ว ก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาในประเภทหนึ่งอีก จำปิขังอรปฏิตัมปิทุกขังปรารถนาจึง ไม่สมหวังนั้นเกิดความทุกข์ นะคือความบกพร่องจึงต้องปรารถนา จึงต้องการ เมื่อไม่ได้ ก็มาตามใจหวังก็เกิดทุกข์ได้ขึ้นมาแล้วก็เกิดทุกข์ประเภทหนึ่งเพราะเหตุใดจึงต้องเป็นนั้นเพราะเรื่องของกิเลส ความต้องการสิ่งนั้นสิ่งนั้นนั้น ด้วยความอยาก เพราะอำนาจของกิเลสเวลาได้มาก็ได้มาด้วยอำนาจของกิเลส รักษาด้วยอำนาจของกิเลส สูญไปหายไปด้วยอำนาจของกิเลสมันก็เป็นทุกข์กันทั้งนั้นนะ ถ้าเรื่องทำแล้วได้มาก็ตามไม่ได้มาก็ตาม ไม่เป็นทุกข์ ผิดกันตรงนี้ นี่ความสมบูรณ์ของจิตกับความบกพร่องของจิต จึงต่างกันคนละโลกแม้จะชื่อว่าจิตด้วยกันก็ตาม จิตดวงหนึ่งเป็นจิตที่สมบูรณ์เต็มที่ จิตดวงหนึ่งเป็นไปด้วยความบกพร่องเป็นไปด้วยความบกพร่อง ทั้งสองอย่างนี้จะทรงตัวได้ต่างกันอยู่มาก ดวงหนึ่งทรงตัวไม่ได้ต้องเอ็นต้องเอียงต้องวุ่นต้องวายหานั้นมาเกาะหานี่มาอาศัยยุ่งไปหมด แทนที่จะสะดวกสบายตามที่ อาศัยนั้นอาศัยนี้เลยกลับเป็นทุกข์เป็นลำบากเพราะจิตนี้เป็นความบกพร่องอยู่แล้วจะอาศัยอะไรมันก็บกพร่องในตัวของมันอยู่นั่นแหละเนี่ย ท่านจึงสอนให้ทำใจให้ดี ให้ดีไปโดยลำดับ จนกระทั่งถึงขั้นสมบูรณ์แล้ว สมบูรณ์ตลอดเวลา อะไรจะบกพร่องก็ตามอะไรจะวิกลวิการในร่างกายเครื่องใช้ไม้สอยที่เราเคยอาศัยมาดั้งเดิมอะไรจะขาดตกบกพร่องไป มันก็ไม่มีอะไรเป็นปัญหาเพราะจิตไม่มีปัญหากับสิ่งเหล่านั้นแล้วสิ่งนั้นจะมาเป็นอันตรายต่อจิตได้อย่างไร เรื่องเป็นอันตรายก็คือจิตเป็นผู้สร้างขึ้นมาใช่เองที่มาเป็นพิษเป็นภัยต่อตัวเองนาน นี่หลักธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ เราได้ยินแต่ชื่อว่าธรรมธรรมธรรมไม่เคยเข้าสัมผัสใจ สมาธิ ก็ได้ยินแต่ชื่ออ่านแต่ชื่อของสมาธิ ทั้งวันทั้งคืนแต่ก็ไม่เคยเห็นตัวเห็นองค์ของสมาธิแท้ อ่านถึงเรื่องปัญญาอ่านท่านว่าฉลาดอย่างนั้นฉลาดอย่างนี้แล้วก็อ่านชื่อของความฉลาด แต่ใจของเรามันก็โง่เนี่ย อ่านมรรคอ่านผลอ่านสวรรค์อ่านนิพพานแล้วอ่านกันได้ทั้งนั้นแหละ ตัวมรรคตัวผลตัวสวรรค์ตัวนิพพานจริงๆมันไม่ปรากฏมันไม่สัมผัสภายในจิตใจมันก็ทุกข์อยู่อย่างเดิมเนี่ย เพราะงั้นค้นหาตัวให้เจอ ได้ชื่อแล้วไม่ได้ตัวมันก็เช่นเดียวกับโจรกับมารนั่นเสือร้ายกี่คนก็ตามกี่ตัวก็ตาม มันเที่ยวฉกเที่ยวลักเที่ยวปล้นเที่ยวสะดมบ้านเมืองให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายอยู่ เราได้ชื่อมันจนกระทั่งโคตรมันมามันก็ไม่ทำอะไรให้ดีขึ้น มันคงฉกคงลักคงปล้นคงเรื่องอยู่ตามเดิมนอกจากจะได้ตัวมันมาเสียเท่านั้น บ้านเมืองจะร่มเย็น อันนี้เราได้แต่ชื่อ ของมรรคของผลของสวรรค์นิพพานของสมาธิของปัญญาและได้แต่ชื่อของกิเลส มีกี่แขนง ได้หมด แต่แล้วก็ไม่วายที่กิเลสจะมาทำลายคน ไม่วายที่กิเลสจะมาก่อกวนเราให้รับความยุ่งยากวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา เนี่ย เราได้แต่ชื่อ มรรคชื่อผลชื่อสวรรค์ชื่อนิพพานก็ไม่วายที่เราจะเป็นทุกข์เพราะใจไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ย เพื่อความถูกต้องดีงามจึงต้องบำเพ็ญตัวของเรา ให้เป็นไปตามนั้นท่านมาสมาธิภาวนาเป็นไง ผลของการภาวนาทำจิตใจให้มีความสงบร่มเย็นและวิธีทำอย่างไรจึงจะมีความสงบร่มเย็นเราก็ศึกษาวิธีทำเช่นกำหนดพุทโธธัมโมหรือสังโฆบทใดก็ตามกำหนดอานาปานสติก็ตามแล้วแต่จริตจิตใจของเราที่ชอบ เรานำมากำกับรักษาจิตใจของเราซึ่งมันเคยใส่แต่ไปเกาะนั้นเกาะนี้ที่นี้ให้เกาะธรรม คือคำบริกรรมภาวนาด้วยความมีสติตั้งอยู่กับจุดนั้น ไม่ยอมให้จิต ส่ายแสไปในสิ่งต่างๆซึ่งเคย นำเรื่องราวมาก่อกวนตัวเองหรือยุแย่ก่อกวนให้รับความทุกข์ความลำบากให้อยู่ในจุดเดียว คือภาวนานั้นนี่เรียกว่าเราทำตามวิธีเพื่อความสงบดังที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ จิตเมื่อได้รับการบังคับบัญชาด้วยสติ ในทางที่ถูกต้องย่อมอย่างเข้าสู่ความสงบความสงบปรากฏขึ้นในจิตเราก็ทราบว่าความสงบนี้ เป็นอย่างนี้แล้วในขณะเดียวกันเมื่อจิตมีความสงบความสบายก็ปรากฏขึ้นมาภายในใจของเรานี่เราเห็นตัวแล้วนี่ เห็นตัวความสงบของจิตด้วย เห็นความสุขที่ปรากฏขึ้นจากความสงบนั้นด้วยนี่เราจะเรียกว่าจิตของเราเป็นสมาธิก็ได้ไม่เรียกก็ได้ จิตมีความสงบเยือกเย็นอยู่ภายในจิตใจคือจิตที่ได้หลักฐาน หรืออาหารที่เหมาะสมแก่จิตใจย่อมไม่เดือดร้อนเพราะไม่ใช่อาหารพิษเหมือนอาหารที่เราเคย คิดเคยปรุงเคยแต่งทั้งหลายนั้นส่วนมากเป็นอาหารพิษคิดเอามาเท่าไรก็มาเผาลนตนเองให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายแล้วสั่งมาสายอย่างนั้นบางทีจะนอนไม่หลับเพราะความคิดมาก แต่เราก็ไม่รู้จักวิธีดับรู้แต่ว่าวิธีก่ออย่างก่อไฟแต่วิธีดับไม่รู้ รู้แต่วิธีคิดวิธีปรุงยุ่งไปหมดแต่วิธีที่จะระงับดับความคิดความปรุงตนเพื่อความสงบนั้นไม่รู้นั่นสิ ทุกข์มันจึงตามมาอยู่เรื่อยๆบ่นเท่าไหร่มันก็ไม่สำเร็จประโยชน์หากว่าความบ่นนี้มันสำเร็จประโยชน์ทุกข์ได้ดับไปแล้วใครก็บ่นได้ทั้งนั้นแล้วไม่จำเป็นต้อง ประพฤติปฏิบัติ อันใดทั้งหมดบ่นให้ทุกข์พินาศชิบหายไปหมดนั่นคนจะได้มีแต่ความสุขกันทั้งโลกเพราะบ่นได้ด้วยกัน แต่นี่ไม่สำเร็จประโยชน์เพราะการบ่นเฉยๆแล้วต้องทำตามหลักที่ท่านสอน วิธีทำก็ดังที่อธิบายแล้วนี่ขั้นที่ว่าจิตจะเป็นสมาธิจิตจะมีความสงบท่านก็สอนอย่างนี้ พอจิตมีความสงบแล้วความสุขไม่ต้องถาม ความสุขภายในจิตใจที่เกิดขึ้นจากความสงบด้วยการภาวนานี้เป็นความสุขที่แปลกประหลาดยิ่งกว่าความสุขอื่นใดที่เคยผ่านมาแล้วในโลกนี้ เมื่อปรากฏหรือสัมผัสเข้าภายในจิตนั้นเท่านั้น กี่ปีกี่เดือนก็ตามไม่ลืมถ้าเราความสุขอันนี้ไม่ขยับขึ้นไปที่จิตไม่สงบมากขึ้นไปกว่านี้ความสุขนี้จะเป็นเครื่องฝังอยู่ภายในจิตเลย ไม่ตั้งใจจะจำก็จำได้เพราะเป็นความสุขที่แปลกประหลาดกว่าความสุขทั้งหลายที่เคยผ่านมา นี่ท่าน สมาธิ สมาธิจะเกิดขึ้นได้โดยการภาวนาด้วยการบังคับจิตใจ ให้เข้าสู่จุดเดียวในคำบริกรรมเช่นอานาปานสติ กำหนดลมหายใจเข้าออกเท่านั้น การกำหนดลมหายใจเข้าออกเราไม่ต้องไปคิดว่าลมมันสั้นหรือมันยาว หายใจเข้าหายใจออกไปถึงไหนมั่งไม่ต้องไปตามขอให้รู้อยู่กับความสัมผัสของลม ที่ไหนที่ลมสัมผัสมาก ที่ผ่านเข้าออก ส่วนมากก็เป็นดั้งจมูกกำหนดไว้ที่ตรงนั้นให้มีรู้อยู่ตรงนั้น จะเป็นยังไงก็ให้รู้ลมที่เข้าออกนี้เท่านั้นไม่ต้อง ส่งไปไหนไม่ต้องไปปรุงไปแต่งเรื่องมรรคเรื่องผล การบำเพ็ญด้วยความถูกต้องและด้วยความมีสติอยู่ในจุดลมแห่งเดียวนั้นเป็นการสร้างมรรคคือสร้างหนทางเพื่อความสงบอยู่แล้ว เมื่อสติมีความสืบต่อ อยู่ด้วยการรู้ลม ลมละเอียดก็ทราบ แต่จะไปปรุงว่ามันจะละเอียดไปแค่ไหนอีกต่อไป ให้ทราบอยู่เพียงเท่านั้น แล้วก็จะลมละเอียดใจก็ละเอียด และสุขก็ค่อยปรากฏมีขึ้นมาเอง นี่ท่านเรียกว่าอุบายที่ถูกต้อง ถ้าผู้กำหนดพุทโธหรือทำบทใดก็ตามก็ให้รู้อยู่กับทำบทนั้นเท่านั้น จิตจะอย่างเข้าสู่ความสงบพอจิตสงบแล้วเย็นได้หมด เกิดความแปลกประหลาดเกิดความอัศจรรย์ในตัวเองปรากฏว่ามีคุณค่าขึ้นมาแล้วบัดนี้นะ แต่ก่อนมันไม่คิดว่าเรามีคุณค่าอะไรนอกจากความเสกสรรเฉยๆถ้าหากว่ามีคิดว่ามีก็เป็นความเสกสรรเฉยๆพอความสงบได้ปรากฏขึ้นภายในจิตจะเห็นดวงจิตเด่นชัด แล้วเป็นความสุขเกิดขึ้นในจุดความรู้ที่เด่นชัดนั่นแหละนั่นแหละเป็นจุดที่มีคุณค่าเป็นจุดที่มีราคา อ๋อเรามีคุณค่าเรามีราคามีความแปลกประหลาดภายในใจเกิดความสนใจขึ้นในจุดนั้น และพยายาม บำเพ็ญให้มากขึ้นโดยลำดับจุดนี้ยิ่งจะเด่นขึ้นไปเป็นความมีคุณค่ามากขึ้นมากขึ้นจนกลายเป็นความอัศจรรย์ภายในตัวเองแม้ใครไม่เห็นก็ตาม เป็นความกระหยิ่มอยู่ภายในจิตเอิบอิ่มอยู่ทั้งวันทั้งคืน เย็น เย็น ภายในจิตนี้ผิดกับเย็นทั้งหลาย เบาไปหมดร่างกายก็เบา อารมณ์ก็เบาจิตใจก็เบา ใครว่าอะไรก็ไม่ค่อยจะโกรธง่ายๆเพราะมีอารมณ์มีอาหารเป็นเครื่องดื่มนี่ไม่ได้หิวได้โหยนี่ในขณะที่หิวโหยเรามองดูที่ในธาตุขันธ์เรานี่เราสังเกตดูก็รู้ ในขณะที่ธาตุขันธ์กำลังหิวโหยมากแม้แต่เห็นใบไม้ก็เข้าใจว่าเป็นผักไปเลยนะ เพราะความหิวโหยเราบังคับ ให้สำคัญสิ่งนั้นสิ่งนี้ว่าเป็นอาหารโดยทั้งสิ้นอะไรก็อร่อยหมดเนี่ย นี่พออิ่มแล้วมันก็รู้ว่าอะไรเป็นผักอะไรไม่เป็นผักอะไรอร่อยไม่อร่อยมันก็รู้ จิตใจก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันเวลามีความอิ่มตัวพอสมควรมีอาหารคือทำเป็นเครื่องดื่ม อารมณ์อะไรเข้ามาสัมผัสก็ไม่ว่าแวกคลอนแคลนไม่โกรธง่าย ไม่ฉุนเฉียวอย่างง่ายๆอย่างที่เคยเป็นมา อย่างมากก็คิดเหตุคิดผล ก่อนที่จะโกรธหรือไม่โกรธ หรือใครพูดอะไรมานี่ ไม่เอาความโกรธออกหน้าโดยถ่ายเดียวนำคำพูดของเขาที่พูดมานั้นเอามาเทียบเทียงโดยเหตุโดยผลหากว่าสมควรจะยึดก็ยึดไม่สมควรจะยึดก็ปล่อยทิ้งเสียเพราะไม่เกิดประโยชน์ หรือนำมายุ่งกับตัวเองตัวเองก็จะเป็นคนยุ่งเข้าไปอีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเกิดประโยชน์และเกิดโทษจากตัวเองมีอย่างเหนือสลัดไปเสียนั่นนักปราชญ์ท่านเป็นอย่างนั้น มีเพียงขั้นสมาธิ คือความสงบภายในใจปรากฏขึ้นมา เราก็เห็นเราเป็นคนหนึ่งขึ้นมาแล้ว โดยที่ไม่เกิดความสำคัญอะไรเลยมันเป็นในตัวเอง ว่าเป็นความสำคัญขึ้นมาภายในตัวเอง ด้วยอำนาจแห่งธรรม คือความสงบของใจใจไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยใจเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากโดยหลักธรรมชาติแล้ว เท่าที่ใจไม่ปรากฏว่ามีคุณค่าอะไรก็เพราะสิ่งไม่มีคุณค่านั่นแหละมันครอบงำจิตจนกลายเป็นจิตเหลวไหลไปหมดตัวก็เลยกลายเป็นคนเหลวไหลคนไม่มีวาสนาเลยว่าอย่างนั้นแหละตำหนิเจ้าของไปเรื่อยๆตำหนิเท่าไรก็ยิ่งด้อยลงไปด้อยลงไปเพราะไม่บำเพ็ญไม่พยุงตัวให้สูงขึ้น ไม่สำเร็จด้วยการตำหนิ เหตุที่จะตำหนิก็เพราะมันไม่มีอะไร ปรากฏพอที่จะมีคุณค่าภายในจิตนี่แต่ความรุ่มร้อนทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนยุ่งไปหมด นี่ก็ต้องตำหนิไปอย่างนั้นคนเราเป็นธรรมดาไม่ว่าท่านว่าเราเป็นเหมือนกันหมด แต่พอจิตได้รับความสงบเยือกเย็นขึ้นมาเท่านั้นมันพอมองดูโน้นมองดูนี้ได้ฟังอะไรก็ฟังได้เต็มหูดูอะไรก็ดูได้เต็มตาพิจารณาได้ด้วยปัญญา ไม่ค่อยฉุนเฉียวอย่างง่ายๆนี่อำนาจแห่งความสงบของใจอำนาจแห่งความสุขของใจที่มีอาหารดื่ม ทำคนให้มีความเชื่องทำจิตใจให้มีความเชื่องต่อเหตุต่อผลต่ออารมณ์ทั้งหลายได้ดี ยิ่ง ก้าวไปทางด้านปัญญาไปแล้วยิ่งมีความเฉลียวฉลาดแพรวพราว พิจารณาอะไรค้นคว้าอะไรเห็นได้ชัดเจน ความตายนี่พิจารณาเฉพาะตัวเองกระจายไปหมดทั่วโลกธาตุโลกอันนี้มันเป็นโลกตายเพราะเป็นโลกเกิดมาแล้วดั้งเดิมนะ เกิดเป็นต้นเหตุของความตายใครเกิดมาอะไรเกิดมามันต้องตายด้วยกันทั้งนั้น แต่มนุษย์และสัตว์นี่ที่สำคัญที่มีอายุหรือที่มีวิญญาณเขาครอบ ที่เข้าสิงอยู่นั่นน่ะมันรับทราบทั้งความสุขความทุกข์ที่ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่จะตายแต่ละร่างละร่างแต่ละคนละคนโอ้โหทุรนทุรายจนกระทั่งทนไม่ไหวแล้วก็ตายไปนี่เป็นความทุกข์ ความเกิดก็เป็นทุกข์ในขณะที่เกิดขึ้นมาที่แรกแต่เราไม่รู้เฉยๆมันรอดตายถึงได้ยังเป็นมนุษย์มานั่นน่ะ ออกมาจาก ช่องแคบๆทำไมจะไม่สลบสลายไปคนเรา แต่เราไม่เคยคิดเรามองข้ามไปเสียจึงต้องการแต่ได้เกิดจะเกิด ความทุกข์ที่ปรากฏขึ้นในขณะที่เกิดนั้นเราไม่ทราบทั้งที่ความจริงมันเป็นอย่างนั้น จึงไม่กลัวจึงกลัวแต่จะตายเกิดไม่กลัว ถ้าว่าเราจะพิจารณาให้เสมอต้นเสมอปลายโดยเป็นอรรถเป็นธรรมแล้วเกิดนั่นแหละเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์มาก่อนแล้วและจะส่งผลไปถึงความตาย ทุกข์จะต้องไปเป็นในระยะนั้นอีกมากมายนี่ เรื่องปัญญาพิจารณาอย่างนี้ แต่ก็แก่ไปด้วยกันนั่นแหละ ตั้งแต่ต้นไม้มันก็ยังแก่แต่ไม่ทราบความหมายของมันว่าแก่ยังไงบ้างเรานี่ทราบ แก่ยังไงแล้วทุกข์ก็แก่ไปด้วย ทุกข์ก็แก่ขึ้นทุกวันทุกวันคนแก่มากเท่าไรทุกข์ยิ่งแก่ขึ้นโดยลำดับลำดับดีไม่ดี แบกขันไปไม่ไหวมันทุกข์มันลำบากมากนั่น นี่ปัญญา แก่ เจ็บ ตาย โลกธาตุนี้มันเป็นโลกอันนี้